ดีอะค่ะดี
He's got a bird on the top of.
อะไรอะ <laughs> มีนกเกาะอยู่ตูด <laughs> อยู่หลัง นะ ก วาง
Yeah, they've started to get horns. They're the male ones.
เยอะ
Antlers.
หลายหลายจ้ะโอ้ยกวาง โอ้โหนะจ๊ะ ก็ย่างมาใกล้ๆนี่ แล้วก็กินน้ำ กินน้ำ ดูเขาเขา ตัวผู้ จับกลุ่มจ้าตอนนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าเขา อันหาคู่เขาก็ที่ต่อสู้กัน ต่อสู้กันแล้วก็ เขาก็สิหลุด ตอนนี้เป็นหมู่กันจ้าเนี่ย อยู่กันเป็นกลุ่ม เดี๋ยวถึงหน้าช่วงเขา หาคู่เขาก็สิต่อสู้แล้วก็ เขาก็สิหลุด หาคู่ แต่งเมียค่ะแต่งเมีย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นหมู่กันอยู่อีกจักหน่อยทะเลาะกัน อืมเล็กจ้ากลุ่ม ตัวเมียอยู่ฝั่งนู้นจ้า ส่วนตัวเมียอยู่ฝั่งนู้นไกลๆ
No one lives there now.
หืม
No one lives there now.
บ้าน แต่ไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ เขาบอกว่าเขาไว้เป็นร้านกาแฟจะมีร้านกาแฟอยู่ข้างใน แล้วก็ไว้จัดสถานที่แต่งงาน สวยดีนะคะ สวยมาก อันนี้ด้านหลังค่ะ ไม่ได้ไปด้านหน้าเขาปิด สวยมากค่ะ ดอกป๊อปปี้ สวนจ้ะ เป็นสวนสาธารณะ ไปดูข้างหน้ากันดีกว่า นึกว่าเขาปิดตอนแรก ไปดูด้านหน้าตึกค่ะ อุ้ย น้องหมา ดูเหรอลูก สวยมากค่ะ นี่จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ It's very big.
You get a lot bigger than that as well.
Yeah. ไปสิพาเบิ่งต้นไม้ใหญ่จ้ะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ใหญ่คุณจ้า โอ้เขามาจากแคลิฟอร์เนียจ้ะ อ้ายบอกว่าอยู่แคลิฟอร์เนียเขาอะ แคลิฟอร์เนีย เอิ้นชื่อบ่ถูก เขาต้นใหญ่หลายเขาที่ตัดช่องตรงกลางจ้ะ ให้รถแล่นทะลุเลย ตรงถนนคล้ายๆว่าให้เขาที่ตัด ตัดให้เป็น จะเป็น มันเป็นโพรงแล้วก็ให้รถแล่นผ่าน ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ พุ่นจ้ะต้นนั้น เป็นสวนนะจ๊ะ อืม ต้นใหญ่มาก สวนดอกกุหลาบจ้ะนี่ อุ้ยน่ารักจัง สวนดอกกุหลาบจ้า ในสวนนี้เต็มไปด้วยกุหลาบจ้า กุหลาบนานาพันธุ์ มันกำลังขึ้น กำลังเป็นดอก อืมจ้ะ ว้า
The flowers.
เป็นสวนสาธารณะจ้ะ ตะกี้เป็น บ้านเศรษฐี เพิ่น เสียไปแล้วก็เพิ่นมอบให้ หลวง เพิ่นมอบให้หลวงจ้ะ หลวงก็ให้คนมาออกกำลังกาย มาปิกนิกก็ได้ มาย่างออกกำลังกาย ขี่จักรยานเล่น กว้างกว้าง กว้างคักกว้างแน่จ้ะ หลาย พื้นที่หลายคักหลายแน่ เพิ่นก็ยกให้หลวงนะจ้ะ หลวงก็เอามาเฮ็ด ไว้ให้ ทุกคน ออกมา เดินเล่น ออกกำลังกายจ้ะ
Hear them. They bark like a dog.
เออ เสียงแล้วฮ้อง กวาง ไก่พูนจ้ะ สวน เขาเจ้า อู้ นี่พุ่นก็มี พุ่นท้องฝากพุ่นจ้ะ โอ้ยบ่เห็น ไก่พูนจ้ะ เขาก็มอง อืม กวางขาวจ้ะ สองตัว ของนู้นจ้ะ บ้านคฤหาสน์เถอะไปคฤหาสน์ที่ถ่ายรูปมานึง นี่เป็นพื้นที่เขาเจ้าทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ จากที่ย่างแล้วนึงไปฮอดพู้นภูเขาเป็นลูกๆเลยจ้ะ มหาเศรษฐี เพิ่นเสียชีวิตไปเพิ่นก็ยกที่ไปให้เป็นหลวงของหลวง เป็นที่สาธารณะ แล้วหลวงก็ให้คนออกมาออกกำลังกาย ย่างเล่นปิกนิกขี่จักรยาน ช่วงเทศกาลแล้ว อันบเขาอันบอลลูนนั่นไหมเพิ่นก็จะบอลลูนมาขี่จักรยานว้าวแล้วโอ้กว้างคักกว้างแน่จ้ะ กว้างกว้างโอ้น่ะ เป็นโลนเป็นโลนเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นสนามกอล์ฟด้วยจ้ะ โอ้ยเทิงเทิงพุ่นกับฝั่งทางพุ่นเฮ็ดเป็นสนามกอล์ฟให้เขาเจ้ามาตีกอล์ฟ